สวัสดีค่ะทุกคน
อ๋อสวัสดีครับ
ติวทำอะไรแต่เช้า
<laughs> มดกัด
<laughs> ทำอะไร
อัดจารบี
ขยันเนี่ยแหละ
เออ เอาเลยเนี่ย เอา อืม
โทรศัพท์ก็ไม่มีแบต
อะไรครับ ป๊อปไหน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟจานก๊อฟอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเอ
อยู่
ง
อยู่บ้านโคกโคกตูมครับบ้านไทร หมดกัด <laughs> ใช่เข้าไปในบ้านไทรอีกน่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้จะขยันเป็นพิเศษเลยนะ
ขยันแล้วเนาะโอ้ย
คน
แต่จะมีมีตรงมีเต็ม จากเท่าแก่
<laughs> โอ้
โอ้โห
เจ๊
เปลี่ยนลายแล้ววะ
อ๋อ ไม่ใช่อัดไปแล้วนี่ มันอะไรนะ
ฮะ
มันเป็ด
มันเปลี่ยน เอ็งเคยอัดไหม
ไม่
อยากลองอัดไหม
มันเป็นยังไงไหน
อ่า
โทรศัพท์ไม่มีแบตนะถ้ามันดับก็คือดับนะ
เออ เออ เอาลองลองอัดดู
โอ้โห
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
ลื่นมาก
เอาสามเปอร์เซ็นต์
ไหนไม่เห็นมาอุ้ยมันเป็ด
ไม่ หันหันหัวดีๆ
ทำไง
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นมาทางนี้เราก็หันหัวให้มันเข้า เอาลองลองอัดดิ
ไม่เห็น
เออนั่นแหละมันจะตึงๆมือ
ต้องอัดขนาดไหนถึงรู้ว่ามันพอ
จนมันออกอ่ะ
โอ้โหกล้ามขึ้นเลย
<laughs>
เออมันเป็ดอีกแล้ว
ก็เหยียบลงล่างถ้าเปลี่ยนลงล่างอ่ะเออ
มันไม่ได้ละ
ได
ไม่ได้
้
พอยัง
มันจะตึงๆมืออ่ะยังอัดเลย
อุ้ยมันเป็ด มันเป็ดออกนะ
เออ
ออกอีกแล้ว
ไหนอัดไปเออพอแล้วพอแล้ว นี่มาอัดตรงนี้ นี่อัดตรงนี้ นั่นแหละ
ไหนมันมีแต่ดินเนี่ยนะ
ไหนเขี่ยเอาไม้เขี่ยดินออกก่อน
ไหน
มีไม้ไหม โอ้ยอ้าวอ้าวเอา <laughs> ยานเปื่อนอีกอะ สุดได้เนี่ยเจ้านี่
แค่นี้พอไหม
เออ
ฮะ
เอาอัด
ทำไง นี่เหรอ
ใช่ เสียบเข้าไปอีก เออมันเข้ายัง
เอาแล้ว
เออ นั่นแหละ อัดไป มันจะตึงๆมือหน่อยอะ โอ้พอแล้วพอแล้วออกเยอะแล้วออกเยอะพอพอแล้วนี่มันออกเยอะแล้ว ดึงเออนี่ตัวนี้ตัวนี้ เออนั่นแหละ
เอ้ามันออกแล้วทำไม
เออพอแล้วมันออกเยอะจัด มันสิเปื้อน
หายต่อ เมื่อกี้โทรศัพท์ที่แซมแบตหมดนะทุกคน
นี่อัดเปลี่ยนก็ต้องมาเคลียร์ออก
อืมถ้าไม่เขี่ยออกล่ะ
มันก็จะแบบติดพวกเนี้ย เยอะ เวลาติดไม้ติดอะไรปุ๊บมันก็จะติดพวกอาร์มมันก็ล้างออกยาก
อ๋อ
ไม่ใช่เราพี่ขี้เกียจล้างเยอะ <laughs> ก็ต้องเคลียร์ออก ไม่รู้ใครทำแบบผมบ้างหรือเปล่าผมขี้เกียจล้างนะผมก็เลย มันจะคุยอ่ะ เปียก
ยี่เขมรใหญ่เนาะอืม คุย
เวลานั้น <laughs> มันมันมันก็จะเปื้อนเปื้อนเปื้อนเยอะเกินนะ
เขมรใหญ่เนาะคุย
คอมเมนต์ใหญ่แล้วเนาะ
คุย
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เวลาโดนกิ่งไม้เนี่ย โดนกิ่งไม้ปุ๊บแล้วมันก็จะเปื้อนพวกเนี้ย
โอ้
ต้องพยายามที่เรา
เป็นหวัดอะ ฝุ่นเยอะ
นี่แหละเป็นน้อง ธรรมดา อยู่กับไอ้มันก็เป็นไข่สิ
อะไรนะพูดดังๆ
อยู่กับไอ้มันก็เป็นไข่ยังสิละ
เห็นดังนะ
นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไปทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าพัดลมยังไม่ได้เก็บเลยนะ
อืมไป
ว่าหนูเก็บไม่เป็น
ทำไมยกฝากระโปรงดิ
ถ้าหนูทำไม่เป็น
เหรอ ยกฝากระโปรงไม่เป็นเหรอ
หนูไม่กล้าจับ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันช็อต
เดี๋ยวอย่างนั้นสด
อืมไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า